ค่ะ
เป็นสามสาวดาวรุ่งมาแรงสำหรับสองนางเอกจากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ น้องมิวนิถา น้องพรีมรณิดา และน้องริชชี่อรเนตรนางเอกจากภาพยนตร์คู่กรรม ที่กำลังถูกจับตามองทั้งเรื่องงานและหนุ่มในสเปคอะวันก่อนทั้งสามสาวมาอัดรายการสามแซ่บดาวกระจายก็เลยเช็คคุณสมบัติหนุ่มในฝันของสาวๆทันที
ก็ขอเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เจ้าชู้ ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนผู้หญิงทั่วไป
หนูแบบว่ายังไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้ยังไม่มีสเปคค่ะ แต่ว่าเวลาดูหนังเกาหลีแบบเคยดูหนังเกาหลีก็แบบ น่ารักดีค่ะ
ไม่ก็ไม่ได้ดูรูปร่างหน้าตาอยู่แล้วค่ะ ขอให้นิสัยเป็นนิสัยที่เข้ากันค่ะ เคมีให้มันเข้ากันเราอยู่ด้วยกันแล้วไม่ต้องเกร็งไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องแบบแอบตัวเองตลอดเวลา ก็คือขอให้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเองค่ะ
สะเก็ดดาววันนี้มาดูสามพิธีกรสามแซ่บที่ขอลงสนามดวลแบดมินตันกับอังสุมาลิน เอ้ย สาวริชชี่อะงานเนี้ยสามพิธีกรก็ขอโชว์ลวดลายหัวลูกขนไก่แบบแซ่บ
ไม่คือแม็กซ์อะตรง แต่มันไม่ข้ามมันไม่ข้าม
Okay.
นี่ถ้าไม่หนักหัว นี่ถ้าไม่หนักหัวเนี่ยไปทันแล้ว